สัญญาณเตือนจากครูบาอาจารย์หลายท่าน ถึงเวลากวาดล้าง ยุคพลังงานเก่า เข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ มนุษย์ล้างมนุษย์ด้วยกันก่อน ตามมาด้วยภัยพิบัติใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ การเปลี่ยนผ่านจากยุคพลังงานเก่า สู่ยุคพลังงานใหม่ จั่วหัวแบบนี้ชาวพุทธทั่วไปอาจจะงง แต่สำหรับกลุ่มที่เข้าใจเรื่องจิตจักรวาล หรือกลุ่มที่สนใจเรื่องมนุษย์ต่างดาว ก็จะรู้ว่าคืออะไร ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่า เรื่องราวที่กลุ่มต่างๆไปล่วงรู้มา ไม่ว่าจะโดยญาณ โดยการสื่อสารจากเบื้องบนบ้าง จากต่างดาวบ้าง จริงๆก็มีเนื้อหาตรงกับในพุทธศาสนานั่นเอง เพียงแต่ใช้สมมุติกันคนละแบบเท่านั้น ยุคพลังงานเก่าก็คืออีกชื่อหนึ่งของกลียุค หรือยุคที่โลกธาตุดำเนินไปด้วยกรรมของสรรพสัตว์ เป็นยุคที่สรรพสัตว์ทำกรรม มีกรรม และชดใช้กรรมมาก เหมือนมันอั้นกรรมมานาน ก็เลยจัดให้มาลงในยุคนี้ให้ใช้กันแบบสุดๆไปเลย ซึ่งคำว่าพลังงานเก่านี้ก็หมายถึงพลังงานกรรมนั่นเอง ซึ่งระบบพลังงานเก่านั้นมีระบบทุนนิยมเป็นรูปแบบสมมุติในการขับเคลื่อนการชดใช้กรรมของเหล่าสรรพสัตว์ เป็นยุคที่ทุกชีวิตอยู่โดยกรรมของตนเอง พอหนักๆเข้าก็เพื่อกรรมของตัวเองไปด้วยเลย อย่างแค่หากินก็ยังทำกรรมกับสังสารวัฏเอาไว้มากมาย โลกธาตุจึงวุ่นวาย ร้อนรน ขึงเครียด อึดอัดขัดเคือง เอะอะเอตโร กระทบกระทั่ง กระแทกกระทั้น อันเป็นธรรมชาติของพลังงานกรรมที่บีบคั้นทนได้ยาก ทำให้เวทนาจัดจ้านจนเกินทน สิ่งบ่งบอกว่าเรากำลังอยู่ในยุคพลังงานเก่า ก็มีตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง ระบบทุนนิยม บริโภคนิยม ข่าวอาชญากรรม และภัยจากน้ำมือมนุษย์แปลกๆ ที่เกิดขึ้นมากมายทั่วโลก ทั้งๆที่เป็นยุคที่เรามีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าที่สุด เป็นยุคแห่งความเจริญของเทคโนโลยีด้านต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านี้มันแสดงถึงอัตตาของมนุษย์ในการเล่นบทพระเจ้า ยุคนี้เป็นยุคที่สัจธรรมแท้ๆถูกบิดเบือนหรือแทบจะเลือนหายไปหมดแล้ว แม้จะมีขึ้นปวงสัตว์ทั้งหลายที่ทิฏฐิจัดจ้าน อัตตาล้นเกินจะรับไม่ได้ บารมีไม่ถึง ผู้ที่แจ้งในสัจธรรมส่วนใหญ่จึงต้องเก็บตัวในป่าในเขา เพื่อปฏิเสธสัจธรรมความเป็นจริง เพราะมันขัดกับอัตตาของตน ผู้คนส่วนใหญ่จึงหันมายึดถือในความดี ยกย่องเชิดชูคนดีๆ เหมือนคนที่กำลังจมน้ำ แล้วพยายามหาสิ่งยึดเกาะนั่นเอง ส่วนยุคพลังงานใหม่นั้นก็คือยุคธรรมวิไลนั่นเอง ถ้าในทางพุทธก็คือยุคพระศรีอริยเมตไตร ในทางคริสต์ก็คือยุคของพระเมสไซยา หรือศาสนาอิสลามก็สามารถอ้างอิงได้ถึงยุคพระเมสสิยาประมาณนี้นะ แต่ทั้งหมดคือองค์เดียวกันที่จะมารวมศาสนาทั้งหมดเข้าด้วยกัน ซึ่งที่ญาณวิถีของผู้คนในแต่ละศาสนาล้วนมาตรงกันช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ทั้งในเรื่องภัยพิบัติใหญ่ การเปลี่ยนผ่านยุค พระยาธรรมิกราช เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นญาณวิถีจากเบื้องบนที่สื่อสารถึงมนุษย์บนพื้นโลก เพียงแต่มนุษย์บนโลกรับญาณวิถีแล้วเอาไปตีความต่างๆนานาจนบิดเบือน ผิดเพี้ยนกันไปมากก็มี แต่ก็ยังมีเค้าโครงของเนื้อหาเดิมให้เห็นบ้าง ยุคพลังงานใหม่นี้ก็จะเป็นยุคที่สรรพสัตว์และผู้คนทั้งหลายดำรงชีวิตอยู่โดยชอบธรรมมากขึ้น โดยธรรมนี้ก็หมายถึงว่าเป็นธรรมอยู่เองแล้ว อยู่ตามธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ทำกรรมและใช้กรรมน้อยลง ไม่หลงตั้งเอาต่อสิ่งต่างๆแล้ว ก็จะอยู่กันอย่างสันติสุขจริงๆ ไร้ความขัดแย้งในทุกระดับ แม้กระทั่งในระดับของศาสนาเองก็ตาม ซึ่งเมื่อผู้คนหมดความขัดแย้งในใจตน หมดทิฏฐิมานะลง ความเป็นชาติ ความเป็นประเทศ หรือแม้แต่ความเป็นศาสนาเองก็จะเลือนลางจางหายไป กลายเป็นโลกใบเดียวกัน ไม่มีพรมแดนมาแบ่งแยกอีกต่อไป ซึ่งการที่แต่ละประเทศมีการแบ่งแยกอาณาเขต หรือแบ่งพื้นที่ในลักษณะต่างๆ ก็เพราะความคับแคบเฉพาะตน อันเนื่องมาจากอัตตา ทิฏฐิมานะในความเป็นชาตินั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าการเปลี่ยนผ่านจากยุคพลังงานเก่าไปสู่ยุคพลังงานใหม่จะเป็นไปในรูปแบบไหนใช้เวลานานเท่าใดที่แน่ๆคือต้องมีการชำระพลังงานเก่าให้หมดเสียก่อนซึ่งสิ่งที่ตกค้างจากระบบพลังงานเก่าไม่ใช่แค่กรรมและวิบากกรรมของมนุษย์เท่านั้นแต่ยังมีพลังงานเก่าในรูปของจิตญาณสัมภเวสีที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่ต่างๆจากเหตุการณ์ในอดีตมากมายที่ต้องเร่งเคลียร์อย่างเช่นจิตญาณของคนและสัตว์ที่ตกค้างในสถานที่ต่างๆเช่นพื้นที่ที่เคยเกิดการต่อสู้เกิดสงครามรบราฆ่าฟันกันพื้นที่ที่เคยเกิดภัยพิบัติพื้นที่ที่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือโศกนาฏกรรมซึ่งเมื่อตายลงก็ยังติดพันอยู่กับเหตุการณ์ไม่สามารถไปจุติในภพภูมิปกติได้จึงกลายเป็นอสุรกายเป็นสัมภเวสีที่วนเวียนอยู่ในพื้นที่นั้นๆซึ่งหากวิญญาณเหล่านั้นไม่มีบุญเพียงพอ ก็จะทำให้ไม่มีกำลังในการออกจากพื้นที่และกลายเป็นพลังงานเก่าตกค้างในพื้นที่ส่งผลให้เกิดความปั่นป่วนต่อโลกธาตุโดยรวมในแบบที่คนทั่วไปก็ไม่สามารถมองเห็นหรือล่วงรู้ได้ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่หลวงพ่อโพสีสุริยะเขมรโตได้นำการหยาดน้ำและขอขมากรรมมาช่วยเหลือเหล่าจิตญาณตกค้างในแต่ละพื้นที่โดยการหยาดน้ำจะช่วยต่อสายบารมีของมหาบารมีทั้งหลายไปสู่จิตญาณให้คลี่คลายจากกรรมอุปทานทั้งหลายจนมีกำลังในการออกจากพื้นที่ไปจุติในภพภูมิที่เหมาะกับกรรมของตนพลังงานเก่าที่ตกค้างอยู่ก็จะได้รับการคลี่คลายไปในที่สุด ส่วนของการเคลียร์พลังงานเก่าที่กำลังสร้างวิกฤตให้กับมนุษย์ในปัจจุบันนั้นก็มีหลายแนวทางเพราะมนุษย์มีกายหยาบสามารถคิดเองทำเองได้ก็เลยทำให้ติดในอัตตาตัวตนในทิฏฐิมานะในการตั้งเอากับโลกซึ่งก็ก่อให้เกิดกรรมมาก ทำให้คลี่คลายปรับเปลี่ยนไปสู่ระบบพลังงานใหม่ได้ยากแต่ใครที่ได้ฟังสัจธรรมแล้วเข้าใจคลี่คลายตัวเองได้ก็จะเรียกว่าค่อยๆปรับเปลี่ยนระบบจากพลังงานเก่าไปสู่พลังงานใหม่ชีวิตก็จะคลี่คลายมากขึ้นโปร่งโล่งเบาสบายมากขึ้นเพราะพลังงานกรรมนั้นมีลักษณะของการกดทับขึงเครียดทำกรรมมากๆใช้กรรมมากๆก็เครียดเป็นธรรมดาเหตุนี้เองที่ทำให้ชีวิตของมนุษย์ในช่วงกลียุคจะสั้นลงสั้นลงเพราะแรงกรรมที่กดทับอย่างหนักหน่วงทั้งภายนอกภายใน อีกเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการเคลียร์พลังงานเก่าก็คือภัยพิบัตินั่นเองในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาได้มีข่าวลือเรื่องการเกิดภัยพิบัติมากมายจากที่ต่างๆก็เพราะว่าเบื้องบนพยายามจะเคลียร์บัญชีกรรมของสรรพสัตว์ให้หมดในทีเดียวด้วยการตัดเอากรรมที่เหลือมาให้ผลแบบฉับพลันทันทีผ่านการเกิดภัยพิบัติใหญ่ซึ่งผลของมันก็คือมนุษย์และสัตว์จะตายลงอย่างมากมายตามวาระกรรมที่ถูกรวบมาตัดรอนในครั้งเดียวนั้นแต่ภัยพิบัติที่ว่านี้ก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆจนไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายออกมาเตือนนั้นเป็นสิ่งที่ท่านรู้มาจริงๆแต่มันก็มีความไม่แน่นอนอยู่เสมอเพราะโลกธาตุนี้มีหลายฝ่ายที่ดูแลอยู่จึงมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาจะบอกให้ว่าไม่ต้องหนีบัญชีกรรมมันมีชัดเจนอยู่แล้วหนีไปก็ไม่รอดถ้าจะรอดมันรอดเอง ที่รู้เราๆจากญาณวิถี คือมันจะค่อยๆเกิดขึ้น โดยเกิดจากภัยด้วยน้ำมือมนุษย์ก่อน มนุษย์ล้างมนุษย์ด้วยกันก่อน และก็จะปิดลงด้วยภัยพิบัติใหญ่ๆ ซึ่งถ้าเราสามารถเคลียร์พลังงานเก่าได้มากและเร็วพอ อย่างถูกที่ถูกเวลา ภัยพิบัติหรืออุบัติภัยใหญ่ๆ ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น แต่จะเกิดเป็นภัยพิบัติเฉพาะจุด เฉพาะพื้นที่แทน ทั้งนี้ก็เพราะพลังงานเก่ามีมากเกินไป ที่จะเคลียร์ด้วยการหยาดน้ำ และพาขอขมากรรมทั้งหมด ยังไงก็ตามสถานการณ์ในสังสารวัฏก็ยังไม่แน่นอน เปลี่ยนไปตามสถานการณ์กรรมของสัตว์โลก ก็ไม่ต้องเอาอะไรมาเป็นประมาณ ให้ปลงอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้เลย ที่แน่ๆอย่างหนึ่ง คือใครที่ยังไม่ได้เคลียร์พลังงานเก่า ยังไม่ยอม ยังไม่ปลง ยังไม่วาง ก็จะไม่ได้เข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ และจะถูกเวทนาจากกรรมทั้งหลายบีบคั้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะยอม ถ้าไม่ยอม ก็จะได้เปลี่ยนภูมิ เพื่อไปเคลียร์กันในภาคทิพย์อีกทีหนึ่ง ยังไงก็หนีไม่พ้น ถ้าไม่เชื่อก็ลองสังเกตดูสถานการณ์บ้านเมือง หรือสถานการณ์โลกตอนนี้ดูได้เลย ว่าเริ่มตึงเครียดขึ้นในทุกด้านจริงๆ และการเคลียร์พลังงานเก่าทั้งหมดนี้ ก็ใช้เวลาอย่างน้อยๆ สองถึงสาม ชั่วอายุคน ซึ่งไม่ใช่งานที่จะเสร็จในรุ่นนี้ ใครทำกิจนี้ก็ต่อเนื่องยาวๆ ก็คงจะต้องลงมาอีกหลายรอบ มีความเข้าใจผิดอยู่หน่อยหนึ่ง คือทุกคนจะเข้าใจว่าผู้ที่จะได้เกิดในยุคพระศรีหรือเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่นั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีบุญมาก ถ้ามีบุญมากจริง ก็ไม่ได้จบในยุคของท่าน มันจะเลยไปอีกไม่รู้เท่าไหร่ เพราะบุญหรือกุศลก็ยังเป็นพลังงานเก่าอยู่ ยึดมากๆก็เปลี่ยนผ่านยุคไม่ได้เหมือนกันผู้ที่จะได้เปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ คือกลุ่มที่ถึงวาระนิพพาน เป็นกลุ่มที่กรรมเบาบางแล้วเท่านั้น นี่คือเหตุผลที่ต้องเคลียร์พลังงานเก่าก่อนนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ